สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็ได้ทำการสั่งพัดลมโทรศัพท์มาอีกแล้วนะครับผมนะหลังจากครั้งนี้ผมเคยสั่งตัวประมาณเท่าไหร่หกสิบกว่าบาทนะครับผมก็มันก็ใช้ดีแหละแต่ว่าหลังๆมาแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรมันเอาไม่อยู่นะครับผมนะฮะคือแบบมันเป่าก็ดีแหละนะครับนะแต่โทรศัพท์ผมร้อนเกินมันมันลมมันนิดเดียวจริงๆนะฮะผมก็เลยแบบสั่งมาเพิ่มนะครับนะเป็นตัวละอ่าสองร้อยนะฮะราคาแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะก็สองร้อยกว่านะเกือบสามร้อยเลยนะจริงๆมันราคาหกร้อยนะแต่ว่ามันผมซื้อตอนช่วงมันลดราคาก็เลยสามร้อยนะครับผมประมาณนี้โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาลองแกะกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันดีกว่าเดิมยังไงหรือเปล่านะแบบของถูกกับของแพงนะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวผมขออนุญาต stop แป๊บนึงนะอัดคลิปคนเดียวโอเคนะครับนะก็เปิดแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็มาลองดูกันเชี่ยแม่งอัดคลิปคนเดียวแม่งลำบากจังวะแป๊บนึงอุ้ย แค่มันจะพังเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะส่องดูก่อน มันเป็นแบบกล่องสอดเหรอแป๊บนึงนะทุกคน โอเคฮะตอนนี้ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็เป็นภาษาจีนอีกแล้วเหรอใช่ปะจีนอีกแล้วส่งมาจากจีนเหรอนี่ฮะเป็นพัดลมแบบ อ่าเขาเรียกมีไฟ แอล จี บี ด้วยนะครับผมนะฮะโคตรจะเท่นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเลื่อนดูนะเห็นไหมมันเป็นแบบเลื่อนอย่างนี้ไว้ทุกคน โอเคฮะมาลองดูกัน โอ้ยอัดคลิปคนเดียวลำบากนิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วยเนาะ โอเค อุ้ยขาวหมดเลยแกะไงเนี่ย เอ่อสักครู่ฮะ มันมีสกอตเทปอีกปะ แกะให้ดูเลยสดๆเลยปะ แกะมือเดียวลำบากหน่อยนะทุกคน โอเค อืม เรียบร้อยทุกคนแกะแล้วเชี่ย ดูดิว่ามันแตกต่างกับอันเดิมยังไงนะครับผมเนี่ยตอนนั้นผมรีวิวอันละหกสิบบาทนะอันนี้มีสายนะหุ้ย สายก็แค่สายมันก็แบบ ดูดีนะเออ อะไรวะแค่สายก็ดูดี โอ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้ โอเคอุ้ย เชี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันหนักกว่าเดิมวะเนี่ยมันดูแบบเชี่ยว่ะเดี๋ยวลองดูดิแป๊บนึงฮะแกะก่อน อืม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  โอ้ย โอเคอ๋อมันเป็นแม่เหล็กเว้ยทุกคนอันนี้เป็นแผ่นแม่เหล็กเหรอ เนี่ย โอเคฮะ โอ้ยเฮียมาว่ะ เนี่ยผมเห็นใน TikTok เขารีวิวนะครับเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นแบบไอเย็นแบบไอเย็นน้ำแข็งเลยเว้ยทุกคนนะไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่านะฮะนี่ผมก็กลัวด้วยนะว่ามันจะพังหรือเปล่านะนี่ดูดิอ๋อประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ในมีแบตเตอรี่ด้วยปะตรงนี้ อ๋อมีรูเสียบตรงนี้ฮะโอเคเดี๋ยวผมขอลองทรงลองเสียบอะไรก่อนนะทุกคน โอเคฮะก็หลังจากแกะมานะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะดูดิมีไอตัวนี้มานะครับผมนะคือแบบดีมากแล้วไอตัวนี้เป็นแม่เหล็กด้วยทุกคนนะฮะเป็นแม่เหล็กเอาไว้แปะนะครับผมประมาณนี้มันจะติดกันเลยนะครับผมนะแล้วก็ ไอตัวนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับผมนะน่าจะเป็นแบบ แปะตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเป็นแบบสติกเกอร์นะครับผมนะเราสามารถลอกมาได้นะมาเคลือบอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ที่อะไรสักอย่างที่ล็อกเหรอที่หนีบหรืออะไรสักอย่างนะฮะตรงนี้นะครับผมนี่ ดูดิแล้วก็นี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคนี่ก็สายนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับผมเดี๋ยวฮะอันนี้ผมลองแปะติดหลังโทรศัพท์ดิว่ามันจะได้ปะ มันเป็นแม่เหล็กนี่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนมันไม่ติดว่ะ เออมันไม่ติดเดี๋ยวผมต้องถอด ไม่ติด อ้าวอ๋อหรือว่ามันต้องใส่กับตัวล็อกตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเสียบ อ่าไฟแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคฮะตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับนะเทียบเป็นแสงสีนะอุ้ยถูแต่ข้างหลังเย็นมากเลยทุกคน ตัวนี้เย็นมากอ่ะ เนี่ยมันมีองศาบอกเลยตรงนี้ทุกคนสิบสี่สิบสามองศาดูดิเชี่ย อุ้ยแต่เย็นจริง อุ้ยข้างหลังแม่งเย็นเย็นจัดเลยทุกคนมันจะดูดป่ะวะผมกลัวมันดูดวะจริงปะ อุ้ยมันมันเย็นขนาดเนี้ย มันแค่พัดลมมันไม่ได้เย็นขนาดนี้ดิ ใช่ไหม อุ้ยเย็นจริง สามองศา สององศา สามองศาเชี่ยม อุ้ยผมกลัวมันดูดวะเอาจริงปะ อุ้ยสี่องศาแล้วทุกคนสี่องศาโอ้ยแต่ข้างหลังมันเย็นจัดเลยอะทุกคน ไอ้ข้างหลังเนี้ย มันเป็นแบบ มันจะดูดปะวะแป๊บนึงนะทุกคนผมกลัวมันดูดวะ โอเคไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด เฮ้ยกลัวเฮ้ยแต่มันเย็นจัดเลยอะทุกคนมันเย็นมากอะผมบอกให้ โอ้ยเย็นจริงผมบอกให้ อุ้ย เฮียผมกลัวมันดูดวะเฮ้ย ไม่ดูดไม่ดูดมันเป็น โอ้ยเย็นเย็นเย็นมากอะ เฮ้ยโคตรเย็นอะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักพักก็ได้มีไอแล้วนะตามคลิปปะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยแต่เย็นจัดเลยข้างหลัง เชี่ยเหมือนน้ำแข็งเลยอะ <laughs> อันนี้ Amazing มากเลยผมตกใจมากเลยทุกคน โอ้ยแต่ข้างหน้านี่สวยนะเนี่ยโอ้ติดลบสามเชี่ย โอ้โหว่าแล้วทำไมมันเย็นมาติดลบสามองศาเลย เชี่ยคือสีสวยมากเลยนะแต่ในกล้องมันอาจจะแบบดูเบลอๆนะฮะกล้องผมไม่ได้สวยนะครับผมนะนี้ โอ้แต่แม่งเย็นจริงข้างหลังทุกคนผมจะพิสูจน์ยังไงดีว่าให้ทุกคนรู้ว่ามันเย็นอะ โอ้ยเย็นจริงวะ แต่ว่าผมกลัวมันดูดมากเลยทุกคน อย่าไปจับเล่นอย่างนี้นะ อันตรายนะ ผมว่าเอาเนี่ยเขามีให้อันนี้ให้เปลี่ยนก็ปิดมันซะทุกคน เออเนี่ย อืม โอเค โอ้ยแต่แม่งเย็นว่ะ เฮ้ยผมชอบว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองติดโทรศัพท์ดูนะว่ามันจะติดได้หรือเปล่านะครับผมนะ อันนี้ไม่รู้มันต้องติดยังไงด้วยนะไออุปกรณ์พวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาลองดู อัดคลิปคนเดียวอาจจะลำบากหน่อยนะ ผมขออภัยด้วยนะทุกคน โอเคนะครับผมนะ ผมก็ได้ทำการประกอบร่างมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ง่ายๆนะฮะ ไม่ได้ยากนะครับผมนะฮะ ก็นี่ผมติดไอ้อะไรที่หนีบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเห็นไหม มันก็จะมีอยู่สองกึกนะฮะ สามารถหนีบกับโทรศัพท์ได้นะครับผมนะฮะ ก็เนี่ยเห็นไหมหนีบเข้ากับโทรศัพท์ ก็คือผม <laughs> มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ ผมไม่สามารถที่จะถ่ายให้ทุกคนดูได้นะ แต่สีมันสวยจริงว่ะทุกคน โอ้โห ถ้าผมปิดไฟนะสวยมากเลย เดี๋ยวลองปิดไฟดูไหมโอเค เดี๋ยวลองปิดไฟดู โอเค ตอนนี้ก็ปิดไฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเชี่ย คือแบบ โคตรสว่าง <laughs> ที่แสบตากันไปข้างนะเล่นตอนคืนเนี่ยกูบอกให้ โอ้ปิดไฟเล่นนะแสบตาจัดผมบอกให้ โอ้โหสีสวยนะ แต่กล้องผมแม่งไม่สวยว่ะทุกคน โฟกัสได้ปะ อ๋อได้ประมาณนี้ทุกคนดูดิ อ๋อเฮียอย่างเท่ โอ้โห แต่กล้องผมมันไม่สวย ผมดูจริงๆแม่งสวยมากเลยทุกคน โอเคฮะเดี๋ยวมาดูกัน ดูดิ ตอนนี้ก็มีบอกฮะลบสามองศาแป๊บนึงฮะไม่โฟกัสอีกแล้ว โอ้ยไม่โฟกัส มันไม่โฟกัสอะกล้องผมอะแต่ว่ามันสวยแล้วนะ แค่นี้ดูฟังเสียงฮะ มันก็ไม่ได้ดังนะ เสียงพัดลม อืม เสียงพัดลมไม่ดัง อ๋อ นี่ลบสามองศาเห็นไหม โอ้โห โอเค เปิดไฟดีกว่า <laughs> โอเคนะครับนะ มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เปิดไฟก็ โอ้ย แต่มันเย็นมากเลยอะไอตรงเนี้ยทุกคน เดี๋ยวดูว่ามันเป็นไอปะ เหมือนมันจะเป็นไอปะแป๊บนึงนะทุกคน ไม่เป็นวะ เห็นไหมแป๊บนึงผมขอดูจริงๆว่ามีไหมก็ไม่เอ้ยมันมีอยู่ถ้ามันต้องแสงอะ ถ้ามันกระทบกับแสงทุกคนจะเห็นเลย อ่ะประมาณนี้อะกับไฟหลอดไฟ ดูดิเห็นไหมเห็นไหมเป็นรอยเป็นรอยเลยดูดิเป็นไออะทุกคน เชี่ยเป็นน้ำเลยทุกคนเห็นปะ เชี่ยมันเป็นเป็นไอน้ำแข็งอะคือมันเย็นจนแบบเป็นน้ำแข็งอะ เชี่ยเป็นน้ำเลยทุกคน ไอ้เวอร์จัดทุกคน เชี่ย ดูดิเป็นเป็นน้ำเลย เห็นไหม อุ้ย เชี่ยสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะใน Shopee นะครับผมนะก็ลองดูนะครับผมนะก็ อุ้ยแต่แม่งแบบ เป็นไอเป็นน้ำเลย <laughs> เชี่ยมันโคตรเย็นนะทุกคนมันลบสามองศามันได้สูงสุดแค่สามองศาวะอืมน่าจะประมาณนี้นะฮะ เออโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูนะครับผมนะอันนี้ โอเคฮะส่วนอันนี้ของเก่านะครับผมนะฮะราคาประมาณหกสิบบาทนะครับผมนะใช้มาเดือนหนึ่งก็ตรงนี้เริ่มหลุดแล้วทุกคนดูดิเห็นไหมเออ อันนี้คือพัดลมมันเบามากเลยเว้ยทุกคนนะฮะอันนี้ผมบอกไว้ให้เดี๋ยวก็แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็พอใช้ได้นะสำหรับเครื่องใครที่แบบไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เอาโทรศัพท์ผมไม่อยู่เว้ยทุกคนแรกๆก็ดีนะรอพอใช้ไปเรื่อยๆเล่นแบบนานๆสักชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยก็คือโทรศัพท์ผมก็ยังร้อนอยู่ดีเว้ยทุกคนก็ต้องใช้พัดลมช่วยอยู่ดีนะก็ไม่ต่างกันนะผมก็เลยตัดสินใจซื้อไอ้ตัวนี้มานะราคาสองร้อยนะแบบว่าเป็นเย็นจัดอะคือแบบว่าเป็นน้ำแข็งเลยทุกคนคือแบบว่า เป็นน้ำเลยอะเออเห็นไหม เชี่ย นี่ฮะก็อันนี้ก็ตอนเสียบนะครับนะพัดลมจะเบามากนะแบบอ้อยอิงเลยทุกคนเห็นไหม แต่ก็ยังพอใช้ได้นะสำหรับโทรศัพท์ใครที่แบบไม่ร้อนขนาดนั้นนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองซื้อไอ้ตัวถูกๆมาลองใช้ดูก่อนนะฮะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผมนะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกทีนะราคาประมาณหกสิบบาทนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วตัวนี้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยนะครับผมนะแต่จริงๆราคาเต็มมันหกร้อยนะแต่ตอนนี้ผมซื้อมันลดราคานะครับผมนะเหลือสามร้อยนั่นเองก็ก็ลองก็ลองดูก็แล้วกันนะแล้วแต่ทุกคนก็แล้วกันนะเผื่อเป็นเอาไว้แบบประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อก็แล้วกันนะครับผมสำหรับไออุปกรณ์พวกนี้นะครับผมนะก็คือตอนแรกผมคิดไม่คิดว่าจะซื้อมาด้วยแหละนะครับผมนะเออแต่ว่า ก็ลองซื้อมาแต่พอลองเขาเราลองซื้อมาแล้วลองใช้ดูมันก็แบบ มันก็ดีอะเอาง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นก็ใช้ตลอดเลยนะครับผมนะฮะก็คือแบบมันดีดีขึ้นนะครับผมนะถึงไอ้ตัวเนี้ยจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นแต่ก็ดีมันก็ช่วยได้นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ช่วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออเล่นนานๆมันก็ยังร้อนอยู่ดีโทรศัพท์นะครับผมนะแต่ว่าถ้าแบบเล่นประมาณนิดหน่อยมันก็ยังช่วยได้นะครับผมช่วยยืดระยะไอระยะเวลาในการเล่นอย่างสมมุติว่าโทรศัพท์ผมเล่นชั่วโมงเดียวร้อนใช่ไหมไอใส่ตัวนี้สองชั่วโมงก็ร้อนนะครับผมนะมันเหมือนช่วยยืดระยะนะแต่ว่าไอตัวเนี้ยยังไม่ได้ลองใช้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ผมก็เคยคิดว่าไอ้โทรศัพท์เรามันจะพังหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเป็นไอน้ำใช่ไหมถ้าเราติดกับโทรศัพท์เงี้ยแล้ว ไอน้ำเงี้ยมันจะเข้าไปในโทรศัพท์หรือเปล่าวะผมก็ยังกลัวๆอยู่นะอันนี้เออก็ ก็ลองคิดคิดดูก็แล้วกันนะทุกคนอืมอันนี้โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองใช้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับไอ้เจ้านี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมบาย